สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะ คุณครูหญิงก็จะมีกิจกรรมมาให้นักเรียนฝึกปฏิบัติกัน กิจกรรมที่ว่านั้นก็คือการเขียนตามคำบอกนะคะ ซึ่งตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณครูหญิงจะให้นักเรียนฝึกเขียนตามคำบอกวันละ 5 คำนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ที่จะใช้ในการเขียนก็จะประกอบไปด้วย 1. สมุด 2. ดินสอ 3. ยางลบ 4. ไม้บรรทัด นักเรียนต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะ ส่วนขั้นตอนการเขียนคำศัพท์ 5 คำนั้น คุณครูหญิงจะอ่านคำละ 2 รอบ โดยรอบที่ 1 คุณครูจะอ่านเป็นคำ เช่นคำว่า กา ส่วนรอบที่ 2 คุณครูหญิงจะอ่านสะกดคำ เช่น ก อา กา เป็นยังไงบ้างคะ พอจะเขียนได้ไหม ถ้าอยากรู้ว่าจะเขียนได้หรือไม่ได้ เรามาลองทดสอบกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนก็ต้องเขียนวันที่นะคะ ทุกวันเราจะต้องเขียนวันที่ วันนี้วันจันทร์ เขียนลงไปเลยนะคะ ต้องเขียนให้เต็มบรรทัดนะคะ วันจันทร์ วันจันทร์ที่ 5 นะคะ จันทร์ที่ 5 เดือนนี้เดือนกรกฎาคม นักเรียนก็เขียนกรกฎาคม ไม่ต้องเขียนคำว่าเดือนนะคะ เขียนชื่อเดือนเลย กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 พุทธศักราชตัวย่อก็คือ พ. จุด ศ. จุดนะคะ 2564 นะคะ จำไว้นะคะ วันที่เราต้องเขียนทุกวัน เมื่อเขียนวันที่เสร็จแล้วเว้นหนึ่งบรรทัด ให้นักเรียนมาเขียนคำว่า เขียนตามคำบอก ขอเอียนอ เขียน ตอ อามอ ตาม คอำ คำ บอ กบอก เมื่อเขียนตามคำบอกเรียบร้อยแล้ว เด็กๆจะต้องเอาไม้บรรทัดขึ้นมาขีดเส้นใต้สองเส้นนะคะ อย่าใช้มือเปล่าเป็นอันขาดนะคะ เพราะคุณครูหญิงสอนเสมอว่า การขีดเส้นใต้เราจะต้องเอาไม้บรรทัดขีด เส้นจะได้ตรงนะคะ ขีดเป็นสองเส้นคู่กันนะคะ ใจเย็นๆไม่ต้องรีบ แบบนี้นะคะ เมื่อขีดเส้นใต้เรียบร้อยแล้ว ขีดเส้นใต้เรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็ต้องมาเขียนจำหมายเลขข้อ คุณครูหญิงให้เขียนวันละ 5 คำใช่ไหมคะ เขียนเสร็จเว้นหนึ่งบรรทัด ต่อไปก็มาเขียนเลข 1 เว้นหนึ่งนะคะ 2 3 4 5 เราจะเขียนวันละ 5 คำ ก็เขียน 1 ถึง 5 นะคะ จากนั้นเด็กๆก็มาขีดเส้นใต้นะคะ ขีดเส้นใต้ว่าเราจะเขียนเสร็จเนาะ เว้นหนึ่งบรรทัดนะลูกนะ แล้วลูกก็มาขีดเส้นใต้ ขีดให้สุดหน้ากระดาษเลยนะคะ เมื่อขีดเสร็จ นักเรียนมาแบ่งครึ่งกระดาษ แบ่งครึ่งแบบนี้นะคะ แบ่งครึ่ง รู้ไหมคะว่าทำไมคุณครูหญิงถึงให้แบ่งครึ่ง เหตุผลในการแบ่งครึ่งคือ ฝั่งด้านซ้ายมือ นักเรียนจะเขียนคำที่คุณครูบอก ส่วนฝั่งด้านขวา เอาไว้สำหรับแก้ไขในกรณีที่นักเรียนเขียนผิดนะคะ นักเรียนไม่ต้องลบ ให้มาแก้ในฝั่งขวามือนะคะ เมื่อเขียนเสร็จแล้วทุกครั้งคุณครูสอนว่ายังไง เมื่อทำงานเสร็จให้ขีดเส้นใต้แล้วเขียนชื่อของนักเรียนเอง ส่วนครูหญิงก็จะเขียนชื่อครูหญิงแล้วกันนะคะ นอางอ นาง ครูหญิงชื่อนางกันทิมา คุณครูหญิงก็จะเขียนชื่อตัวเองแบบนี้ นามสกุลด้วยนะคะ นางกันทิมา แค่นา นะคะ แบบนี้ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วคุณครูจะอ่านคำศัพท์คำที่ 1 นะคะ บอกแล้วนะคะว่าคุณครูจะอ่านสองรอบ รอบที่ 1 จะอ่านเป็นคำ รอบที่ 2 จะอ่านสะกดคำ พร้อมแล้วเรามาเริ่มอ่านคำที่ 1 กันนะคะ คำที่ 1 กา กอ อา กา คำที่สอง ขา ขอ อา ขา คำที่สาม งา งอ อา งา คำที่สี่ ตา ตอ อา ตา คำที่ห้า นา นอ อา นา เสร็จแล้วค่ะ 5 คำ อย่าลืมนะคะ เมื่อนักเรียนเขียนเสร็จแล้ว ให้ผู้ปกครองตรวจให้ด้วย ถ้าคนไหนถูกหมดก็ให้ผู้ปกครองอัดคลิปการอ่านสะกดคำส่งมาให้ครูหญิง แต่ถ้าใครเขียนผิดก็ให้นักเรียนแก้ไขคำศัพท์คำนั้นให้ถูกลงในช่องฝั่งขวามือนะคะ เมื่อแก้ไขเสร็จแล้ว ให้อ่านสะกดคำโดยการอัดคลิปส่งมาให้คุณครูหญิงนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน เขียนถูกกันหรือเปล่า ถ้าใครนะคะ เขียนถูกทุกคำ นักเรียนก็ให้ผู้ปกครองอัดคลิปวิดีโอการอ่านสะกดคำส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ แต่ถ้าหากใครเขียนผิด ก็ให้นักเรียนแก้ไขคำคำนั้นให้ถูกต้อง แล้วก็ให้ผู้ปกครองอัดคลิปวิดีโอการอ่านสะกดคำ ย้ำนะคะ ต้องอ่านสะกดคำ เช่นคำว่ากา ก็ให้อ่านว่ากอ อากา นะคะ อัดคลิปวิดีโอส่งมาให้ครูหญิงทุกคนนะคะ เราจะทำแบบนี้ทุกๆวันนะคะ แล้วพบกับคลิปการเขียนตามคำบอกในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย